คุณชอบรูปนี้เหรอครับ
ค่ะ
รูปนี้ผมวาดที่หัวหินเมื่อครึ่งปีก่อนนี้เอง ท่าทางคุณจะชอบทะเล
ค่ะ ฉันรักทะเลมาก จริงๆแล้วฉันเป็นลูกทะเลนะคะ เกิดแล้วก็โตขึ้นมากับทะเล จนเห็นว่ามันเป็นของธรรมดา ไม่เคยเห็นความงดงามของมันเลย จนกระทั่ง
ยังไงครับ
มีผู้ชายคนหนึ่ง ที่เหมือนคุณ
เหมือนผม เหมือนยังไงครับ
เป็นศิลปินเหมือนกันกับคุณนะคะ เขามีดวงตาที่มองเห็นความงามของทุกสิ่ง แล้วก็ถ่ายทอดมันออกมา เป็นความงามที่ไม่มีวันตาย เขาสอนให้ฉันได้รู้ ว่าทะเลงดงาม ล้ำลึก และมหัศจรรย์ขนาดไหน
สมพงษ์ แกว่าใช่ไหม
มันละไม้ละไม้นะ
แต่ฉันว่าต้องใช่คุณวนิดาแน่ๆเลย
สมพงษ์
ครับ
เดี๋ยวแกช่วยห่อรูปนี้ให้คุณผู้หญิงทีนะ
ครับคุณสรร
เดี๋ยวเชิญนั่งรอที่ทีช็อปก่อนนะครับคุณ
เรียกดิฉันว่า น้อยก็ได้ค่ะ
ครับคุณน้อย ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเลี้ยงน้ำชาคุณน้อยนะครับในฐานะที่คุณเป็นลูกค้าคนแรกของ วันนี้ครับ
ด้วยความยินดีค่ะ คุณวาดภาพ portrait ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ดิฉันอยากจะให้คุณวาดภาพดิฉันสักภาพหนึ่งนะคะ
ได้สิครับ ว่าแต่ว่าคุณจะใช้รูปถ่ายตัวเองเป็นแบบหรือว่าคุณจะมาเป็นแบบเองครับ
ดิฉันจะมาเป็นแบบเองค่ะ ที่นี่มีที่วาดภาพใช่ไหมคะ
มีครับอยู่ชั้นบน ถ้าคุณไม่รังเกียจ
ดิฉันไม่รังเกียจหรอกค่ะ แล้วดิฉันจะมาให้คุณวาดภาพที่นี่นะคะ
คุณสรรครับโทรศัพท์ครับ
ผมขอตัวสักครู่นะครับ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ ที่ทิ้งคุณไว้คนเดียว
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตอนนี้ คุณกลับมาแล้ว
ครับ
แล้วนิดจะไม่ยอมให้พี่เสียม จากนิดไปไหนอีก
ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เคยลบลืมเลือนหากแม้เธอลืมฉันลงแต่รักฉันยังอยู่ และยังเฝ้าย้ำเตือน เราเคยครองรักกันผูกพันเพียงใด ลืมหมดแล้วหรือไร